สั่นไหมคะสั่นไหมคะ
รู้สึกว่า พี่ยุ้ยคะรู้สึกว่าตำแหน่งนี้ยังได้รับแสงสว่างไม่เพียงพอขอให้ก้าวไปด้านหน้าอีกสัก2ก้าวค่ะ
29นะคะไม่ต้อง3
มาแล้วนะคะ เชิญพี่ยุ้ยเลยค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากหอพักหญิงบานชื่นก่อนละกันนะคะจับฉลากคำถามนะคะที่เดินทางมาจากทวีปไหนคะ ทวีปยุโรปค่ะเชิญค่ะ
ก็จะให้ หอบัญชื่นนะคะเป็นผู้เลือกหอแรกค่ะหยิบเลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอ วิดีโอ
อย่าเพิ่งเปิดอ่านนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตแทรกกลางนะคะ
สามท่านที่เหลืออย่าเพิ่งเปิดคำถามนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะว่าคำถามสำหรับดาวหอบานชื่นนั้นคืออะไรนะคะ ใจจดใจจ่อเลยทีเดียวค่ะพี่ยุ้ย
ค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ค่ะคำถามแรกนะคะที่ ดาวหอพักหญิงบานชื่นเลือกมานะคะมีคำถามว่า ท่านคิดว่าดาวและเดือนหอพักใน ควรมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างคะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันมีความคิดเห็นว่า ดาวและเดือนของหอในควรมีพฤติกรรมที่ดี มี มารยาทแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ เช่น ในการเรียนการศึกษาควรมีความตั้งใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ควรให้ความร่วมมือของกิจกรรมทางมหาวิทยาลัย ของหอพักต่างๆค่ะ แล้วก็ ไม่ควรทำในสิ่งที่ดีที่ไม่ดี เช่น การยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การเล่นการพนันนะคะ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเราเสื่อมโทรมลง และอาจจะทำให้ครอบครัวของเราเสียเกียรติ และก็มีผลกระทบต่อมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ดิฉันจึงขอเชิญชวนสมาชิกชาวหอทุกท่านนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของมหาวิทยาลัย เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ขอบคุณค่ะ